Yamaha R9 เปิดตัวแล้ว 3 สูบเทพแรงบิดร่างสปอร์ตคันแรกจากค่ายส้อมเสียง ที่มากับเครื่องยนต์ cp3 จาก MT-09 หลังจากเป็นข่าวลือมาร่วมปีครับว่า Yamaha R9 จะมาแทนที่ในส่วนของ Yamaha R6 เพื่อลงสู้ศึก World Super Sport ในกติกายุคใหม่ ล่าสุดวันนี้ครับ Global ได้มีการเปิดตัวออกมาเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นได้ว่า Yamaha R9 จะมีทิศทางการดีไซน์ รูปลักษณ์ fairing แตกต่างไปจาก R7 R6 แล้วก็ R15 ที่เน้นในเรื่องของความโค้งมนในตัว R9 ใหม่นี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าทางด้านหน้าจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากยิ่งขึ้น จากการติดตั้งในส่วนของชุด winglet รวมไปถึงช่อง ram air เส้นไฟหน้าก็มีความเป็นเหลี่ยมมากยิ่งขึ้น ส่วนชุดไฟเลี้ยวครับ เขาจะยกไปอยู่ในตัวกระจกมองข้างแบบเดียวกับ R6 และ R1 พื้นฐานหลักของขุมกำลังเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ cp3 Cross Plane Crankshaft 3 สูบ พิกัด 889 cc จาก MT-09 กำลังสูงสุด 119 PS และแรงบิด 93 นิวตันเมตร มาพร้อม Quick Shifter แบบ Two Way ด้านระบบกันสะเทือนโช้คอัพหน้า KYB กระบอกสีทองที่สามารถปรับค่าได้ทั้งสองฝั่งของตัวแกนโช้คขนาดแกน 43 มิล ส่วนด้านหลังเป็นโช้คหลังเดี่ยวที่มาพร้อมกับ sub tank และรีโมทปรับได้เต็มระบบ ระบบเบรกหน้าครับ เป็นจานดิสคู่หน้าขนาด 320 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Brembo Stylema ด้านหลังจานดิสเดี่ยวขนาด 220 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม Nissin 1 pot ส่วนปั๊มบนเป็น Brembo Radial เบอร์ 16 ชุดล้ออัลลอยจะสวมยางด้านหน้าไซส์ 120/70 ZR17 แล้วก็ด้านหลัง 180/55 ZR17 ท่อไอเสียครับก็จะเป็นท่อไอเสียแบบออกใต้ท้องเหมือนกับตัว MT-09 ถังน้ำมันจะไม่ได้ยกมาจาก MT-09 เพราะว่าเขาใช้รูปทรงถังเดียวกับตระกูล YZF-R Series คันอื่นๆ แบบมีการเซาะร่องที่ถัง มีความจุอยู่ที่ 14 ลิตร ด้านความสูงเบาะครับอยู่ที่ 830 มิล น้ำหนักตัว wet weight 195 กิโลกรัม ส่วนระบบเทคโนโลยีก็ไม่ต้องพูดกันมากครับ เพราะยกมาจาก MT-09 ทั้งในส่วนของหน้าจอสี TFT ที่จะสามารถรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ระบบเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็น IMU สามารถเซตค่า Power Traction Control Slide Control Lift Control Quick Shifter Engine Brake ได้ มีระบบช่วยความสะดวกสบายอย่าง Cruise Control ด้วย หน้าจอแบบสี TFT ขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับแอป Garmin Street Cross ได้ R9 เปิดตัวออกมา 2 สีก็คือสีน้ำเงินและสีดำ สำหรับประเทศไทยเราจะเปิดเมื่อไหร่ จะได้เห็นภายในปีนี้เลยไหม หรือว่าข้ามไปปีหน้าตรงนี้ก็ต้องมารอรับชมไปพร้อมๆกันครับ สุดท้ายนี้ฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ